Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. ก็ขอสวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ อ่าพอดีว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ เป็นวันหยุดก็เลย อ่ามาเข้าสวนนะครับ เข้าสวนยางพารานะครับ มาพร้อมกับ อ่าเจ้า เจ้าเครื่องตัดหญ้าโรบิน NB สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ เพราะว่าจะมา อ่าถางป่าในในสวนยางพารานะครับ เพราะว่ารกมากนะครับไม่ได้ถางป่า อ่านานแล้วนะครับ ก็เลยถือโอกาสวันนี้นะครับ เข้ามา นี่นะเจ้าโรบินสี่หนึ่งหนึ่งนะ พอดีว่าตอนที่ถางป่าเมื่อกี้นะครับ เจอสิ่งที่ไม่คาดคิดนะครับ และก็ไม่อยากให้ ให้เจอด้วยนะครับ ในบริเวณนี้นะครับอ่านั่นก็คือ งูนะครับ งูกะปะนะครับ ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย อ่างูนั้นกำลังวางไข่อยู่นะครับ หลายใบเลยนะครับ งูนี้เป็นงูที่อันตรายมากนะครับ คนที่ทำสวนนะครับ ก็จะรู้จัก อ่างูนี้เป็นอย่างดีนะครับ แต่ก็รู้ด้วยว่ามันอันตรายแค่ไหนนะครับผมจะพาไปดูความอันตรายความร้ายกาจของมันนะครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับ ต้องพกอาวุธด้วยนะครับ นี่ก็คือไม้นะครับ ไม้ยางพารานะครับสองท่อนนะครับ กลัวว่า อ่าเดี๋ยวมันจะทำร้ายเรานะครับ เราก็ต้องเอาเอาไว้ป้องกันตัวด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้นะครับ คนคนเฒ่าคนแก่หรือว่าคนคนสมัยก่อนนะครับ แนะนำให้พา ไม้ไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ที่แห้งนะครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ซะลามุนกอลัมมิรร็อบบิรเราะฮีม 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 เนี่ยงูกำลังวางไข่อยู่นะครับ หลายใบเลยนะ เนี่ยสีขาวๆนี่ เนี่ยหัวของมันนี่ หัว โอ้ตัวใหญ่มากเลย เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหม งูเนี่ยกำลังแลบแลบลิ้นอยู่นะแลบลิ้นอยู่นี่เมื่อกี้ อ่าอ่าซานี่ใหญ่มากเลยโอ้ เฮ้ยน่ากลัวมากเลย จะให้ดูเวลามันฉกนะ โอ้ ฮะ อืม โอ้แต่อันตรายน่ากลัวเป็นไข่ของมันเมื่อกี้นะครับเปี้ยตัวงูก็จะอยู่บนไข่เนี่ยเมื่อกี้ นับดูแล้วเมื่อกี้อ่ายี่สิบใบฟักออกลูกนี่ก็ อ่าคิดดูว่าน่าจะได้ อ่ายี่สิบตัวนะครับ ก็จะ เพ่นพ่านเลยในสวนนี้นะครับ โชคดีที่ที่ได้มาเจอก่อนนะครับทำงานในสวนนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับแค่นี้ก่อนนะครับ